สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับวันจันทร์นะครับ วันนี้ kru Tee ก็กำลังไปโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะครับ วันนี้ kru Tee ก็ต้องซิ่งมอเตอร์ไซค์ไป เพราะว่าสายแล้วนะครับ เราก็ต้องเดินทางอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่ารถค่อนข้างก็ที่จะติดนะครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ one day trip ของ kru Tee นะครับว่าที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยเนี่ยแต่ละวัน kru Tee จะต้องพบเจอผู้เรียนหรือนักเรียนชั้นใดบ้างนะครับ งั้นวันนี้เราไปชมกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปยังโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะครับ เราจะพบทางด้านซ้ายมือก็คือหลวงพ่อสามเสนนะครับ พระพุทธรูปประจำโรงเรียนนั่นเองครับ หลังจากเข้าแถวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินเพื่อที่จะไปขึ้นตึกนะครับ แต่ระหว่างทางเราก็มาเจอน้องกระรอกตัวหางสีขาว ตัวสีเทาน่ารักมากๆเลยนะครับกำลังปีนป่ายอยู่บนต้นไม้นะครับ ปีนป่ายอยู่บนต้นไม้หลายตัวเลยนะครับ แต่วันนี้จับได้มาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ น่ารักมากๆเลย เห็นท้องน้องไหมครับ กำลังนอนอยู่บนต้นไม้เลย very very cute มากๆนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นชั้นเรียนกัน
เอามาส่งไอ้ที่ครูบอกครูยังไม่ติ๊กให้อ่ะ ครู ที่มึงส่งไปแล้วอะแต่ครูยังไม่ติ๊กให้ เหมือนกับ
หลังที่จะเข้ารักการอ่านชั้นม.1/4 เสร็จเรียบร้อยนะครับ kru Teeก็จะต้องมาเคลียร์ตัวเองนะครับ ทั้งคะแนนของทั้งม.1/3 1/4 แล้วก็ 1/5 รวมถึงนักเรียนชั้นม. 4/5 4/12 แล้วก็ 4/17 อีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีงานภาระงานอีกมากมาย ทั้งการเขียนแผน การจัดการเรียนรู้ ทั้งการอ่านหนังสือต่างๆ ที่จะต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปก็จะไปเจอกันระดับชั้นม.4 ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราชมกันต่อไปนะครับ คาบต่อไปนะครับก็จะเป็นคาบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 นะครับ ซึ่งห้องเรียนอยู่ติดกับห้องพักครูของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเลยนะครับ เรามาแอบส่องดูซิว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ โอเค มาพร้อมกันทุกคนแล้วนะครับ ซึ่ง kru Tee ก็เปิดสไลด์เกี่ยวกับ Heritage Site ไว้ให้นักเรียนทุกคนแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ
ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะได้เต็มนะลูก นะ ตอนนี้ตรวจคนที่ส่งมาทั้งสองงานแล้ว ส่วนคนที่ได้บล็อก 4.5 เนี่ย ตอนปิดท้ายไม่มีการถามกลับคนที่มาอ่าน หรือผู้อ่านว่ามี plan อะไรที่จะจัดทำในอนาคตเหมือนที่เขาทำหรือไม่หรือบ้าง กลุ่มไหนที่ไม่ได้บางกลุ่มเขาเขียนแค่ว่า อย่าลืมมาลงทะเบียนมาร่วมกิจกรรมอะไรแค่นี้นะลูกแต่ครูให้นักเรียนเขียนว่า don't forget อย่าลืมว่าหนูเขาเรียกประมาณว่าไปทำกิจกรรมอะไรมาบ้างนอกจากที่มาอ่านของฉันเนี่ยคุณมีทำอะไรบ้างนั่นเองครูก็เลยตัดแค่ 0.5 ลูก ส่วน Heritage Site ก็ดูต่างๆ ก็ถ้าทำจึ้งส่วนใหญ่ก็จะจึ้งนะ มีบางคนทำมาคนเดียวจริงหรือไม่ เพราะว่าเหมือนมีชื่อแค่คนเดียว นอกจาก Heritage Site มีใครทำคนเดียวยกมือซิ
คาบถัดมานะครับ kru Tee ก็ได้คุมสอบนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/17 นะครับ ซึ่งเป็นการสอบควิสก่อนสอบปลายภาคนั่นเองนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสอบ final ครับผม ในช่วงบ่ายนะครับผมก็จะได้มีกล่องสุ่มเล็กๆน้อยๆเพื่อให้รางวัลสำหรับนักเรียนที่ทำคะแนนในควิสค่อนข้างที่จะสูงสำหรับในห้องเรียนนะครับ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะมันมีสองส่วนนะ มันต้องมาใส่เอง อ๋อนี่สีชมพูอะไร โอเคอัพแกะเลยแกะสิ นั่น เลือก สองส่วนนะระวัง ลองเปิดดูเปิดดูได้เปิดเลยระวังนะมันไม่ได้เชื่อมอยู่ มัน อะไรคริสต์มาสเหรอ เลย มันมีอยู่สองส่วนนะลูกเป็นพวงกุญแจกับลูกกระสุน ให้คนที่ได้ทอง ตกตกตก เรียบร้อย เลยมีอีกหนึ่งกล่องแกะเลย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ช่วยไม่เป็นไร แต่ตอนนั้นครูน่ารักไง ครูดูดิ อะไรลูก ไหนโชว์หน่อยสิ แกะเลยลูก น่ารักมา แกะเลย ผ่านรูปภาพไป มันต้องไปเลยลูกสวยไหม ได้หมดเลือกเลย หยิบเลยหยิบเลยแกะเลยแกะเลย ในตัวไหน สวยต่อใครได้ท็อป5เหมือนเดิมครูก็มีอีกรอบใหม่เข้ามาให้คนอยู่แกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะมาก่อน เป็นบอลนะ มีสองส่วนนะ ระวังไม่ถ่าย ยังไม่เห็น สวย ไม่ได้เอาเลยเปิดมา สวยงาม หนึ่งตัว แกะเลยแกะเลย ตัวไหนเขียว ให้ห้องครูนี่แหละครูจะให้คนประพฤติดีวันเนี้ย เรียบร้อย แกะเลยลูกแกะเลยอยากได้ตรงไหนได้หมดเลย แกะเลยแกะเลยแกะเลย มีสองส่วนนะระวังตก แกะเลยแกะเลยมันเป็นสองส่วนนะ แล้วมันจะมีพวงกุญแจติดด้วยได้อะไร โอเค แกะโชว์ไหมสี มันเป็นสองส่วนนะ ไปดูนะโอเคอันดับแรก เลือกเลือกเลือก ลูกเอากล่องไปด้วยสิกล่อง เราต้องปิดเองนะโอเค ยังไม่เห็น สองส่วนนะ โอเค เลย ไม่ได้ เรียบร้อยลูกต่อมา
ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ kru Tee ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ และก็มาดูความน่ารักของเด็ก1/4กันนะครับ ว่าแต่ละคนน่ารักแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปด้วยกับภาพหรือวิดีโอต่างๆของนักเรียนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ